ไปดูบรรยากาศความร่วมมือของเจ้าหน้าที่3ฝ่ายอำเภอระแง,งจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะร่วมสนับสนุนกิจกรรมกิจกรรมในการปฏิบัติศาสนากิจค่ะในเรือนรอมดอนของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่นะคะมอบอินทผลำค่ะรวมถึงน้ําดื่มไว้ให้พี่น้องประชาชนนะคะไว้ละสินอดค่ะนายวุฒิติ อำนักมณีายอำเภอระแงะพร้อมด้วยพันเอกสุรศักดิ์เพื่องแย้มผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่45และพันตรบ,บตรีบรรณกรภูมีสัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจพุทธรระแงะนำกำลังพลจิตอาสาและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนร่วมมอบอินทผลัมและน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรค่ะในเส้นทางบริเวณหน้ากองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่45อํเาเภอระแงะจัง,งจหวัดนาราธิวาสเพื่อไว้รับประทานละสินอดในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะคะด้วยการถือ นอดค่ะเป็น1ใน5ประการหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามทั้งนี้นะคะก็ได้กําหนดแผนการมอบอินทผลัมในทุกวันอังคารวันพุธวันพฤหัสค่ะของสัปดาห์ตลอด ห้วงเดือนรมอมฎอนี้เลยทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่45ก็บอกด้วยนะคะว่าตามข้อสั่งการของผอไพศาลภภหนูสงังแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ค่ะก็ได้เน้นย้ยำการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงซึ่งทางหน่วยค่ะจะมีกําลังเจ้าหน้าที่นะคะทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะในห้วงเวลากลางคืนค่ะก็จะเห็นพี่ทหารนะคะในหลายพื้นที่เลยค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกทั้งด้านของจุดตรวจต่างๆในห้วงเวลากลางวันนะคะก็จะมี การตรวจปกติส่วนช่วงเย็นค่ะช่วงเย็นนะคะเวลาประมาณ16นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นจุดอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปละหมาดนั่นเองค่ะ